ก็ ก็เป็นน่าจะเป็น สิ่งที่เราก็คิดว่า ตอนแรกนึกว่าจะเจออินโดแต่ก็เจอเวียดนามแต่สุดท้ายแล้วการเข้าไปรอบสี่ มันก็คงมีแต่ทีมที่แข็งๆครับก็ไม่ได้แบบรู้สึกอะไร ก็พวกเราทุกคนก็สามารถเล่นทดแทนกันได้หมดครับก็เป็นเรื่องที่ดีของพวกเราเพราะว่า semi-final ก็แข่งสองวันเตะทีมันค่อนข้างที่จะหนักอยู่แล้วครับ ก็จริงๆไม่ได้แตกต่างนะครับก็เหมือนแค่มีปลอกแขนเข้ามาอยู่ ใน แขนแค่นั้นแหละครับนอกนั้นมันก็เหมือนเดิมก็ทำตัวนอกสนามก็ปกติแต่ในสนามมันก็อาจจะ เขาเรียกอะไรมันต้องมีความ กระตุ้นหรือว่าแม้กระทั่งพี่มุ้ยพี่อุ้มเองทุกคนก็กระตุ้นช่วยกันกระตุ้นกันหมดครับ ก็ไม่ไม่กังวลนะครับเพียงแต่ว่าเรา ทำไงก็ได้พวกเราต้องพร้อมที่จะรับสถานการณ์ทุกสถานการณ์ครับอย่าประมาทแล้วก็พวกเราต้อง เอ่อ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ต้องเอาชัยชนะให้ได้ครับเพราะว่า ต่อให้เราเล่นดีแค่ไหนในรอบแรกแต่ การที่เข้ามารอบรอง มันค่อนข้างที่จะ หนักกว่ารอบแรกอยู่แล้วครับ มันจะไม่มีความหมายถ้าเราไม่สามารถเข้ารอบชิงแล้วก็เอาแชมป์กลับไปได้ ก็ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับผม